มาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ครับวันนี้ก็อยู่ที่ Central Chidlom นะครับผมก็รู้สึกว่าบรรยากาศ festive มากๆนะครับก็เหมาะกับช่วงเวลาคริสต์มาสซึ่งเมื่อกี้เราเห็นแบบต้นคริสต์มาสที่เป็นสีทองไปแล้วเนาะรู้สึกว่าแบบโอ้โหนี่แหละคืองานคริสต์มาสในแบบ
อืม
สิ่งที่พี่เห็นมาตลอดอะไรเงี้ย
มันพิเศษยังไงบ้างคะสำหรับงานนี้
คือด้วยธีมของงานด้วยเนาะ Every Moment with You ก็คือมากับคนพิเศษได้ครับแล้วก็มากับครอบครัวได้แล้วก็รวมถึงทั้งใครต้องการอะไรพิเศษพิเศษแบบว่าน่ารักน่ารักสำหรับทุกคนก็สามารถมาช้อปปิ้งที่นี่ได้ด้วยเหมือนกันครับผม
เราเล็งของขวัญอะไรพิเศษหรือยังคะที่จะไปซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่
จริงๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่ก็คือมีอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็สำหรับวันนี้ที่มา <coughs> ก็เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยประมาณแบบว่านาฬิกาอะไรแบบนั้น
อ่าอืม
ครับผม ครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มากับทางแบรนด์แบบว่าเซโกะเนาะก็เป็นเกียรติมากๆครับผม
<laughs> อืมอ่ะสุดท้ายนี้ให้กองทัพพีคฝากงานวันนี้หน่อยค่ะ
happy มาก ได้ครับยังไงก็ฝากนะครับก็จริงๆอ่ะงานมีโหยาวเลยเนาะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้เริ่มมา3วันแล้วแล้วก็วันนี้นะครับใครที่อยากจะต้องการอะไรของขวัญพิเศษให้กับทุกคนนะครับก็สามารถมาที่Central Chidlom ได้เลยครับผม
วันเกิดคุณพ่อที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
วันเกิดใครนะครับ ไม่ใช่ <laughs> วันเกิดคุณแม่วันเกิดคุณแม่
อ๋อใช่ใช่วันเกิดคุณแม่
ใช่ อ๋อวันเกิดคุณแม่พอดีพี่ทำงานไปทำงานที่ต่างประเทศที่เกาหลีอะไรเงี้ยครับก็เลย
อืม
ได้แต่ Happy Birthday ผ่านแบบว่าโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
เป็นไงบ้างคะพอไปเกาหลีแล้วติดใจไหมเห็นแบบภาพในอินสตาแกรมคือแบบเออ
โอ้ก็อากาศดีครับอากาศดีแล้วก็พอดีพี่มากลับมาในช่วงที่วันนั้นอะหิมะตกพอดีเนาะแล้วก็จะบอกว่าไม่ได้เห็นหิมะตกแล้วเขาแบบเพิ่งมีแบบเพิ่งไลน์กันมาบอกอะไรเงี้ยครับว่าหิมะตกแล้วนะอะไรเงี้ยก็เสียดายนิดหน่อยครับ
กลับมาปุ๊บเหมือนหนุ่มเกาหลีเลย
เหงื่อท่วมเลยตอนนี้อันนี้ว่าซิ
อันยองฮาเซโย <laughs>
<laughs> ไม่หรอกครับก็ยังเป็นพีคคนเดิมเหมือนเดิมแหละครับแต่เพิ่มเติมคืออาจจะนอนน้อยไปบ้างเล็กน้อย
เป็น <laughs> ทำไมอ่ะพี่พีค
ครับผม
ตั้งแต่ต้นปีจนถึงท้ายปีนี้เป็นยังไงบ้างเก็บไว้ฟังหน่อยแบบนอนน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็สรุปปีเนาะอันนี้ปลายปีแล้วเนาะก็รู้สึกว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนเนี้ย ได้ไปมีโอกาสได้ไปหลายประเทศมากครับก็สนุกมากได้ทำอะไรหลายๆอย่างแบบ ที่ไม่เคยทำมาก่อนตั้งแต่ต้นปีก็มีโอกาสได้ไปแบบรายการที่จีนก็แบบ
โอ้ว้าว global ไหม
ไปร้องเพลงอยู่ในแบบเรือ cruise อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งแบบเป็นอะไรที่แบบในชีวิตนี้พี่คงไม่ได้มีโอกาส อะไร
ก็ go inter หลายรอบอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับก็หวังว่าในข้างหน้าก็ทุกคนก็จะได้เห็น part นี้ของพีคมากขึ้นด้วย
เอออย่างในปีหน้าอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างเรามีแผนอะไรหรือยังกับโปรเจกต์
ก็เป็นโปรเจกต์ตั้งแต่ต้นปีแล้วกัน
อะไรใหม่ๆไหม จริงเหรอ
ครับแต่ว่าขอฝากละครไว้ก่อนมีละครให้ทุกคนได้ดูแต่ว่าช่วงที่ละคร on ก็อาจจะต้องมีไปทำงานต่างประเทศด้วยเหมือนกัน
เราไม่ติดไทยแล้วนะหรือยังไง
อ่า ก็กลับมาด้วยก็ได้ครับกลับมาด้วยก็ดีบินบินไปไปกลับกลับได้ไม่มีปัญหา
แสดงว่าต่างประเทศก็คือมาจีบพี่พีคบ่อยอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ใช่ครับใช่ก็มีโอกาสด้วยแหละก็
ดีใจไหม เออเออ
ยินดีครับดีใจมากๆที่แบบได้ไปเปิดอะไรใหม่ๆมุมมองใหม่ๆในการทำงานใหม่ด้วย
ติดใจอะไรที่สุดไหมอย่างแบบละครหรือ เต้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ตอนนี้ก็ลองทำมาหลายอย่างเนาะก็รู้สึกว่าอยากจะลุยเพลงอีกสักรอบไปเรื่อยๆครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า คือ demo ที่ทำมันเยอะมากแต่ว่าน้องๆยังไม่มีโอกาสได้แบบให้ทุกคนได้ยินกันเลยอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะปีหน้าที่ plan ไว้ก็คืออยากจะให้ทุกคนได้ฟังเพลงของพีคที่แต่งมาไว้พอสมควรครับผม
อ๋อได้
ได้ครับ
โอเคโอเค
ครับ
งั้นอะไรพี่ฝาก ละครหน่อยค่ะ
ได้ครับยังไงก็ฝากละครเรื่องก็รักมันปักใจด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะ on air ช่วงต้นปีหน้าเลยก็เปิดละครมาเปิดปีมาก็ได้เจอละครของพีคเลยกับทางช่อง3นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ โปรเจกต์อะไรอีกหลายๆอย่างที่พีคเนี่ยเพิ่งกลับมาอะไรต่างๆก็ฝาก ทุกคนอาจจะได้เห็นในช่วงปีหน้ายังไงก็ฝากด้วยครับพูดอะไรมากไม่ได้นะครับแต่ว่าฝากด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
อ่าโอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ค่ะ